Jhaja-JoakhaLovely
ไปไหนคะ
ไปน้ำตก น้ำตก น้ำตก
แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะ น้ำตกเอราวัณค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมความสวยงามกันก่อนอื่นจอดรถกันนะคะ แล้วเราก็ตรงเลี้ยวมาตรงอาคารที่ขายเกี่ยวกับร้านค้าสวัสดิการค่ะ ก็จะมีการจำลองการเข้าถ้ำแล้วก็แผนที่ต่างๆนะคะ เด็กๆก็เข้าไปมุดเล่นกันไปดุ๊บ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 ค่ะ ออกมาจากถ้ำก็ไปต่อเลยร้านค้าสวัสดิการค่ะ อันนี้ก็จะมีของขายมากมายเลยนะคะ
นี่ มีหนังสือเดินทางท่องเที่ยวอุทยาน
มีเสื้อผ้าลายช้างด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่ากางเกงนะคะ ลายช้างเด็กๆชอบมากเลย แล้วมามุมนี้ก็เป็นไอศครีม ขนม
นี่มีผ้าขนหนู มีหมวก มีเสื้อ มีเสื่อขายด้วย นะ เนี่ยช้าง มาซื้อกางเกงลายช้างที่น้ำตกเอราวัณ นี่มีครบนะคะ มีแป้ง มี ยา
แล้วเราก็มาซื้อตั๋วเพื่อที่จะนั่งรถเข้าไปด้านในไปชมน้ำตกเอราวัณนะคะ ต้องประหยัดพลังงานไว้ก่อนค่ะ เพราะน้ำตกมีทั้งหมด 7 ชั้นด้วยกัน
ตรงนี้เป็นจุดซื้อตั๋วรถกอล์ฟ ขึ้นชม วิวข้างบนนะคะ อุทยานแห่งชาติเอราวัณ
ไป ไม่
มีลานกางเต็นท์ด้วย ไป จะกับน้องแอนเต็มแล้ว
เหมือนรถไฟ มันจะลงมันจะเร็วเลยอ่ะ อันนี้ไม่เร็วอันนี้เร็วอันนี้เรา
น้ำตกเอราวัณตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเอราวัณ ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 100-400 เมตร ระยะทาง 1,500 เมตร จากชั้นล่างสุดไปถึงชั้นบนสุด จะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปชมพร้อมกันค่ะ มาถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ก็เป็นชั้นแรกนะคะ น้ำตกมีสีฟ้าสวยมากเลยอะ แล้วเราก็เตรียมตัวไปต่อกันชั้นที่ 3 ค่ะ แต่จะไปถึงชั้นที่ 3 ได้เราต้องฝากอาหารและเครื่องดื่มเอาไว้นะคะ ห้ามนำขึ้นไปค่ะ
สะดุด ไปลูกไป มีปลาด้วย ปลาบาตากลม นี่ค่ะ ชั้น3ชมความงามเสร็จแล้วไปชั้น4จะขึ้นไปถึงชั้น7ไหม จริงดิ <laughs> อันนี้เป็นทางลัดไปชั้น4อย่างนี้นี่ คนพิการนั่งรถเข็นก็พอไปได้อยู่นะ มีคันบันได เอาคนที่มาด้วยกันก็หิ้วไง หิ้วขึ้นบันไดไป ทันเหรอ
อยากจะบอกว่าบันไดมีความชันมากค่ะ แต่น้องจ๊ะจ๋ากับน้องเจ้าขาก็ไม่ย่อท้อนะคะ ดูสิคะ มุ่งมั่นเดินขึ้นไปอย่างเดียวเลย
น้องเจ้าขากับน้องจ๊ะจ๋าเก่ง อุ้มหน่อยป๊าป๊าไหวปะล่ะน่ะ ทางโคตรชันเลย ระวังขาอ่อนเด้อสู โอ้ย สุดยอด ชันมาก <laughs> อีกไกลดูสภาพแต่ละคน หนักสุด หนักสุดคือพ่ออุ้มเจ้าขาขึ้นมา เฮ้ย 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 จึกจึกในเต้นยังไง จึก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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังคึกได้อยู่ยังคึกได้อยู่ ลงไม่ได้นะ ไปต่อไปต่อไปพี่ดะนำทาง มีการไอ้นี่ด้วย อันหนาน่ะ อุ้ย อันน่ะอันน่ะอันน่ะ นี่ชั้น4ถึงแล้วจ้าณจุดนี้ ที่เราขึ้นมาชันมาก ความเป็นจริงคือ สวยอยู่ค่ะ มีหินสองก้อนตรงนั้น ไปต่อชั้นที่ 5 อีก 450 เมตรนะคะ มีคนกำลังคิดหนักนะคะเนี่ย เด็กจะไม่เข้าใจผู้ใหญ่คิดหนักแล้วตอนนี้ มาพี่จ้าจะเดินลงมาทำไมลูก มาเร็ว ไหวสู้ๆมาเร็ว จะถึงแล้ว เอาพี่พลอยชนะเร็ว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  พี่พลอยชนะ ขาอ่อน กว่าจะถึงชั้น 7อะลูก ถ้ามัวแต่เดินแล้วก็หยุดเดินแล้วก็หยุดอย่างเงี้ย มีข้อแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวท่องเที่ยวธรรมชาติอย่างปลอดภัย ห้ามเด็ดดอกไม้ ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามก่อไฟ พามพาม
น้องเจ้าขาก็ยังคงขี้เล่นตลอดทางเลยค่ะ
พามพามเว้ยไป
ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลย ก่อนจะถึงน้ำตกชั้นที่ 5 นะคะ ก็จะมีจุดนั่งเล่นให้นั่งเล่นได้
จ้า มีทางลงลงได้
แล้วก็สามารถลงมาเล่นน้ำได้ด้วยค่ะ
แต่ถ้าลง เขาเรียกพี่เขาก่อน รอพี่เขาก่อน
ต้นไม้ดิ
นี่ไง
บอกว่าห้ามอยู่ในป่า
ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง เนี่ยเขาทำเส้นทางไว้ให้แล้ว เพื่อความสะดวกในการเดินเดินง่ายนะคะ ไอ้ไหนน้องเจ้าขาเบรกดิ หยุดดิ <laughs> เอาไป เอาละพี่มาแม่จูง เบื่อไม่ลง เบื่อไม่ลงจริงเปล่าไหนดูสิคะ
ในที่สุดก็ถึงสักทีนะคะ น้ำตกชั้นที่ 5 เบื่อไม่ลงค่ะ ในความเป็นจริงก็สวยนะ กว่าจะถึงน้ำตกชั้นที่ 5 ก็ทำเอาเด็กๆเหนื่อยเหมือนกันนะคะให้เด็กๆได้พักแป๊บหนึ่งนะคะ
ถึงชั้นที่5 แล้วนะคะเด็กๆ
แล้วเราค่อยไปชั้นต่อไป ระหว่างนี้เราก็มาชมความงามของน้ำตกชั้นที่ 5 เบื่อไม่ลงกันค่ะ
เออ
ลุยกันต่อค่ะกับน้ำตกชั้นที่
ไปค่ะต่อชั้นที่หก
6 ต้องเดินอีกไกลนิดหนึ่งและก็ระยะทางก็ค่อนข้างยากนะคะมีก้อนหินใหญ่ขรุขระอยู่ข้างทางค่ะ
น้องเจ้าขาพลังยังเหลือ นี่ดูเลยพลังเหลือแค่ไหน พี่จ๊ะสู้ๆค่ะ เด็ก6 ขวบไปเลย <laughs> นะ เดินเฉยๆสิ <laughs> ถึงจุดหมายปลายทางด้านล่างเรียบร้อยค่ะ น้องเจ้าค่ะ เหลือพี่จ๊ะ เหรอ ไม่ใช่ โนโนโนมีป้ายขึ้นไปต่อค่ะ คุณปฏิกรณ์คะ คุณปฏิกรณ์ซีเอสเชิญค่ะ ไปค่ะ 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 ไปสิลูก ไปสิ เออไปเลย ไปเลย ไปเลย ทางขึ้นมาชั้น 6ก็จะเป็น <laughs> ทางธรรมชาติแล้วค่ะ ไม่ได้เป็นทางที่เราปูให้เดินนะคะ จะเป็นหินมีอะไรอยู่ก็ เป็นมอส มอส มอสคือพืชเล็กๆที่เกาะอยู่ ก้อนหิน เวลาทางก็มีป้ายติดเตือนเอาไว้ตลอดค่ะอุทยานแห่งชาติเป็นสมบัติของทุกท่านโปรดรักษากฎประจำระเบียบ ดูทางขึ้นนะคะ เตรียมใจไว้เลยนะคะจ๊ะจ๋าเจ้าค่ะ Lovely ค่ะ เตรียมใจไว้เลยนะคะ
ทำไมอ่ะ
ลำบากแน่ค่ะ
โอ้โห
ค่อยๆเดิน เป็นไงคะ ปฏิกรณ์ซีเอสเป็นไงคะ เปลี่ยนแนวแล้วนะคะ จากรถซิ่ง มาเป็นแนวสายเดินป่าธรรมชาติค่ะ
เหนื่อยอ่ะ
<laughs> พี่เดินเอง6 ขวบ นั่งพักแป๊บนึงเดี๋ยวก็หายเหนื่อยแล้ว แล้วก็ขึ้นไปใหม่นะ
ไม่เอาหนูต้องกินนาน
นี่ดูทางนะคะ
หนูขึ้นได้เอง
ดูทางนะคะ อ่ะจับเถาวัลย์ขึ้นไปลูก ป๊าป๊าน่าจะเหนื่อยแล้วนะคะ รักจะเป็นสายนี้ก็ต้องเข้าใจหน่อยนะคะ ลูกอ่อนค่ะ ลูกยังเล็กไปไหนมาไหนก็ต้องไปด้วยกันใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะน้องจ๊ะจ๋า
ใช่ค่ะ
สู้ๆนะคะ
นี่มันติดอยู่คืออะไรอ่ะ
นี่แหละมอสลูก แต่ว่าช่วงหน้าแล้ง มันไม่ชื้นพอมันก็เลยตาย ฟืบฟืบ ทางค่อนข้างแคบนะ ไปลูกไป
ระวังระวังวาย
<laughs> เหยียบไปเลยลูกเหยียบได้ อ๋อ ชั้น7มีออกไปทางซ้าย ชั้น6ไปทางขวา ชั้น6ดงพฤกษา
นู่นแจ้งขึ้นไปถ่าย
ไปค่ะ ไปต่อกันชั้นที่ 7 ค่ะ
มันก็ไม่น่าจะกัดหรอกมั้งลูก มันเป็นงูเขียวใช่งูเขียวหัวจิ้งจก เฮ้ย ชั้นที่7ยังคงเดินต่อไปนะคะ นู่น โอ้อีกหน่อยเดียว ไปแล้วสุดท้ายแล้วพี่ดาสู้ๆชั้นสุดท้ายแล้วลูก เดิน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  และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงชั้น7ค่ะ สวรรค์ชั้น7นะคะ
แม่จ๋า
จ๋า นี่ป่าต้นน้ำค่ะ
เราผ่านลงตก
นั่งก่อนดีๆนะคะ
น้ำตกเอราวัณพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาหินปูนหรือแคลเซียมคาร์บอเนต ที่ละลายอยู่ในน้ำ รวมทั้งมีแร่ธาตุบางชนิดปะปนอยู่ ส่งผลให้สาหร่ายหรือตะไคร่สีเขียวเจริญเติบโตในลำธาร เมื่อแสงส่องลงมากระทบน้ำจะดูดกลืนคลื่นแสงสีแดงไว้ ทำให้มองเห็นพื้นน้ำตกเป็นสีฟ้าอมเขียวนั่นเองค่ะ
แทนดิ แทน ปามปามไหนแทนนะแทนไง แทนดิแทนดิท่าดิ
หนูแทนก่อน
เอาแทนดิแทน
แม่
ไปเรามาแทนอยู่ที่ไหนดูดิ
แทนอยู่ที่
นี่นี่นี่
น้ำตกเอราวัณอยู่ชั้น 7ค่ะ ชั้นสุดท้ายเลย
น้ำตกเอราวัณนอกจากความสวยงามของน้ำตกแล้วนะคะ ก็ยังมีความสวยงามของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ สัตว์ต่างๆ นานาพันธุ์นะคะ ก็จะมีป้ายให้ความรู้ไว้ตลอดทางเลยค่ะ สามารถศึกษาได้ตลอดเส้นทางเลยทีเดียว ก่อนจากกันไปใน EP นี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Jhaja-JoakhaLovely ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ